โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้มาดูกิจกรรมกันนะครับอย่าเป็นยังไงตามได้คลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในส่วนของ Poke Saga นะครับ นี่อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะ สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณใต้ห้องต่างก็สามารถกดช่องได้กันนะครับอ่ะไปดูนะครับ วันนี้มีกิจเข้าใหม่แล้วกิจค่อนข้างดีอยู่นะครับ เราอย่าเริ่มกันที่สุ่มเทพก่อนนะครับ สุ่มเทพ10 ครั้งเนี่ย ก็เป็น แกงก้าร่างพิเศษนะ ตัวนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะครับผมตรงนี้ อันนี้เคยรีวิวไปในช่องแล้วนะครับ ไปดูคลิปรีวิวโปเกมอนกันได้นะฮะ อ่ะ อันนี้ต่อไปครับนำเสนอเลยก็คือนี่เลยนะครับดิสกิลมานะฮะ ใช้เพชร 10,000 รับดิสกิลไปเลย190นะฮะ ส่วนใดดิสกิลก็จะมาประมาณสิ้นเดือนนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้ อ่ะใครที่มีอย่างผมเนี่ยมีอยู่แล้วเนี่ย10,000จัดแน่ๆนะครับ ไม่ต้องสืบเลยวันนี้ อ่ะได้ดิสกิลด้วย เดี๋ยว หลักๆเอาเพชรไปใช้กับอะไรดีนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองจากกิจกรรมณตอนนี้เลยนะวันนี้เลย เพชร 10,000นะครับ ควรเอามาลงนะครับที่ป้ายการต่อสู้นะ ผมว่าคุ้มที่สุดแล้วนะฮะได้ของ ได้เลเวลป้ายต่อสู้ได้ของจากป้ายต่อสู้ได้หนังสือการ์ดอนด้วยนะครับ แล้วคุณก็ได้ ดิสกิลอีกนะครับเพื่อเอาไปปลุกปั้นนะครับโปเกมอนของคุณนะฮะ ถ้าเกิดใช้ถึง 20,000 ก็ได้เตียงมานะฮะเตียงก็จะเพิ่มเลือด 2.4% ถ้า 50,000 ก็จะเป็นพวกกระจกนะฮะโต๊ะเนี่ยครับ เพิ่มแรงโจมตี 2% นะเนี่ย ต้นไม้ 200,000 กับ 500,000 นี่ไม่ต้องใช้เลย จริงๆ เกินหมื่นก็ไม่คุ้มแล้วนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้เกินหมื่นนะครับ 20,000 เตียงผมก็มองว่าไม่คุ้มอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปใช้มันนะครับ ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ ประเด็นคือเตียงพวกนี้มันก็ซื้อได้ไง จากกิจกรรมนะมันมีราคาเพชรอยู่เห็นปะผมว่าไม่คุ้มไม่ต้องไปใช้มัน อย่างเงี้ยอย่างตุ๊กตาหาเหวเนี่ยไม่ต้องไปซื้อมันหรอก 200,000 เพชร 500,000 เพชรมันสิ้นเปลืองนะฮะ เอาไปทำอย่างอื่นจะดีกว่านะครับ อ่ะก็ 10,000 ก็พอนะครับ ตรงนี้ กิจกรรมถัดไปนะครับก็จะเป็นวงล้อนะครับเรคอซ่าไดแม็กนั่นเอง อันนี้ก็ต้องเป็นสายเติมถึงจะได้เนาะสายฟรีก็ ไม่ได้นะครับก็ต้องรอกิจกรรมอื่นนะครับ ถัดไปก็เป็น เติมเงินเรื่องรางวัลนะครับ600เพชรนะครับรางวัล A จะเป็นกล่องประดับนะ กับน้ำยาทองคำนะครับส่วนรางวัล B จะเป็นเงินโบราณนะครับ95ชิ้นทองโบราณ2ชิ้นนะ 1,000 เพชรนะครับรางวัล A จะเป็นกล่องนะครับกับ น้ำยาทองคำนะครับกล่องประดับเหมือนเดิมแต่ว่าได้จำนวนมากขึ้นนะ แล้วก็รางวัล B ก็จะเป็นเงินโบราณกับทองโบราณเหมือนเดิมนะตรงนี้ 2,000 เพชรนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ มีจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ได้กล่องถึง 14 กล่องน้ำยา ทองคำ5ชิ้นนะครับ แล้วก็รางวัล B จะเป็น เงินโบราณ 355 ทองโบราณ 5 ชิ้น ผมมองว่าคุ้มไหมผมมองว่าไม่คุ้มนะฮะ ผมจะบอกก่อนเลยว่าประดับทองคำอ่ะเล่นข้ามเซิร์ฟวันเดียวก็ได้แล้วครับ 14 อ่ะไม่มีอะไรเลย ส่วนเงินโบราณทองโบราณก็ไปเล่นกิจกรรมเอานะครับด่านสำรวจ ตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ไปเติมหรอกนะครับ ถัดไปก็มีหีบเซอร์ไพรส์นะหีบเซอร์ไพรส์ก็ จะเป็น item นะครับ อัปเกรดตรงนี้ครับ เศษหินแตกนะอันนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ 3 วันนะ แล้วก็มีฟื้นฟูทรัพยากรนะครับสำหรับใครที่อยากฟื้นฟูทรัพยากรก็ฟื้นฟูได้ อย่างผมเนี่ยพลังกายหายไปแล้วผมใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ stack พลังกายสูงสุดอยู่ที่ 900 หน่วย 900 เพชรนั่นเองนะฮะ ต่อมาก็จะมีกิจกรรมเดินและรับนะฮะ ก็ไม่รู้มาทำไมกิจกรรมนี้ผมเกลียดที่สุดเลย ผมไม่ชอบเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย เฮ้ยผมก็ปวดกระบาลมากนะครับ เนี่ยมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย คือผมไปไม่ถึงจุดตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันโคตรสิ้นเปลืองนะฮะ อ่ะโอเค ก็หมุนบ้าบอทีละ500อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆเลยที่น่าสนใจเลยก็คือเนี่ยแหละ ที่ผมบอกก็คือดิสกิลนะครับ ก็ ดิสกิลดีกว่าตรงนี้นะครับ น่าสนใจที่สุดละนะฮะโอเค เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ลงดึกนิดนึงพอดีว่าตอนเช้าไม่ค่อยว่างนั่นเอง ก็อย่าลืมมาใช้กัน ก็แนะนำให้ใช้กับป้ายต่อสู้จะดีที่สุดละนะครับผม โอเค ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆผมใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ